สวัสดีครับ วันนี้ปอมนะครับช่อง PeakHD นะครับแล้วก็เรามีตัว Media Player นะครับที่จริงๆอ่ะมันออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัว Media Player ของ Dune HD รุ่นนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นตัว Minimal ลงนะครับราคาถูกลงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวเครื่องเล่นนะครับที่เป็น Player แบบ แปด เค ตัวนี้นะครับจาก Dune มาแล้วนะครับถูกลงนะครับแล้วก็ตัดช่องบางอย่างออกไปนะครับที่อาจจะไม่ได้ใช้งาน ซึ่งถ้าเทียบกับตัว Dune Pro วัน แปด เค อะครับที่เรารีวิวก่อนหน้านี้เขาจะมีตัวช่องพอร์ต สองจุดห้า นิ้วใช่ไหมครับตัวนี้โดนตัดออกไปแล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นโมเดลนะครับที่เขียนว่า Pro แปด เค Plus เฉยๆนั่นเองเครื่องนะครับจะเป็นแบบสไตล์แบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับเน้นการต่อ Hard Disk External เท่านั้นนะครับจากภายนอกนะครับเช่นสมมติว่าเรามีหนังนะครับจาก External มาเสียบนะครับหรือว่ามี Docking นะครับเอามาเสียบนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็เล่นไฟล์หนังได้เลย ตัวนี้นะครับเป็นชิปตัว เก้าสองแปด เอ็กซ์ แน่นอนนะครับมันมาพร้อมกับตัวการเล่น แปด เค แล้วก็ในเรื่องของตัว RAM และ Storage นะครับยังเหมือนกับรุ่นพี่ก็คือตัวนี้นะครับให้ RAM มาเนี่ยตามหน้ากล่องเลยนะครับ RAM แปด กิกนะครับ Storage ที่ หกสิบสี่ แล้วก็เป็น Gigabit LAN นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก นั่นเองนะครับตัวเครื่องบิวมาเสาแบบนี้มาให้เลยนะครับสองเสานะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวหน้าเครื่องนะครับก็มีแสดงผลนะครับ display เล็กน้อยนะครับเวลาเล่นนะครับแล้วก็ผมรีวิวตัวเครื่องเลยแล้วกันนะครับตัวเครื่องมาด้วย Micro เอส ดี นะครับด้านข้างมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะครับให้ท่านเสียบใช้งานนะครับมี สอง พอร์ตด้านหลังนะครับมาพร้อมกับ Audio เขาเรียกว่าเป็นพอร์ตสำหรับเสียบพวก สามจุดห้า นิ้วนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับประมาณนั้นแล้วก็มี Optical นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี Gigabit LAN ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับก็คือเสียบตัวอะแดปเตอร์แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะครับประมาณนั้น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง แล้วนะครับรองรับ แปด เค แล้วเรียบร้อยนะครับตัวเครื่องนะครับจะเป็นลักษณะของตัว เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับผมตีว่าเป็นเป็นเหล็กขึ้นรูปอย่างดีเลยนะครับคราวนี้แบรนด์นี้เขาจะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับไม่ได้ใช้พลาสติกฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าคงทนนะครับแน่นอนใช้งานได้หลายปีนะครับสำหรับรุ่นนี้สำหรับใครที่ไม่ต้องการตัว Media Player ที่ตัวใหญ่นักนะครับต้องการตัวเล็กๆนะครับราคาไม่แรงมากตัวนี้นะครับจะตอบโจทย์เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปเช็คในเรื่องของการใช้งานกันหน่อยนะครับว่าตัวนี้นะครับเล่นในเรื่องของการเล่นไฟล์หนังอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็แอปเมนูข้างในเป็นยังไงแล้วก็ในเรื่องของตัวการใช้งานในเรื่องของสตรีมมิ่งหน่อยๆแล้วกันนะครับว่ามันตอบโจทย์ไหมนะครับเพราะว่าต้องบอกจริงๆนะครับว่า Media Player ส่วนใหญ่นะครับที่เป็นชิปตัวนี้นะครับที่เรารีวิวมานะครับส่วนใหญ่มันจะเล่นสตรีมมิ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคงได้แค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าในเรื่องของ Certify ก็อาจจะไม่ได้มี ฉะนั้นต้องแนะนำจริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบดูให้ดีนะครับและต้องเป็นคอหนังนะครับเล่นไฟล์หนังจากฮาร์ดดิสก์นะเป็นหลักมันจะเหมาะกับตัวนี้มากๆนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมครับแล้วก็มาดูด้านในกันหน่อยจริงๆด้านในของ Dune เนี่ยครับเวลาเปิดออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะผมชอบมากเลยนะครับในเรื่องของตัว packaging ก็รายละเอียดบอกครบมากนะครับไม่ว่าจะเป็น แปด เค นะครับ วี เอส สิบ Engine รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus เอ วี หนึ่ง Profile วี พี เก้า บอกหมดเลย Wi-Fi อะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับรองรับในเรื่องอะไรบ้างสเปคอะไรบ้างนะครับบอกแม้กระทั่งว่าเรามีนะครับตอนนี้ Dune เขามีแอปในเรื่องของ การต่อกับมือถือแล้ว ซึ่งจริงๆมันก็มันก็มีมานานแล้วแหละครับ แต่ว่าเขาก็คือติดไว้ให้ เพราะว่าเขายังพัฒนาแล้วก็ยังมีตัวนี้ให้อยู่นะครับ และในเรื่องของตัวกล่องด้านในอ่ะจริงๆอ่ะผมแกะออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าจะได้สะดวกในการรีวิวนั่นเองนะครับ ซึ่งด้านในส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะมีตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับ นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ของ Dune เนี่ยเขาจะเป็นแบบ Certify มาเลยนะครับว่าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ที่รองรับ Ultra High Speed แล้วนะครับ ก็ดูรู้นะครับว่าเป็นแบบรองรับ แปด เค แล้วนั่นเองเป็น Certify มา ในส่วนของรีโมทก็ผมแกะมาดูแล้วเหมือนกันรีโมทสวยมากนะ ผมชอบนะครับผมชอบมากก็คือว่ารีโมทจะเป็นแบบใหม่จากตัว Dune เอช ดี เดิมเนี่ยบางทีใช้รีโมทอ่ะผมมองว่าการออกแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่รอบนี้สวยนะครับมีมนๆขอบๆมาให้ มีความเป็นแบบว่ากดแล้วมันแบบสบายมือฮะสบายมือมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของตัวปุ่มนะครับหรือแม้แต่ตัววัสดุของตัวรีโมททำมาดูพรีเมียมขึ้นนะผมชอบเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการตัว Dune นะครับตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์แล้วนะครับเพราะว่าคือรีโมทอ่ะมันมีในเรื่องของการ control ในเรื่องของการเปลี่ยนซับเปลี่ยนเสียงอ่ะครบแล้วนะครับมันมันแทบจะยัดอะไรมาจากรุ่นพี่มาหมดเลย อาจจะมีอย่างเดียวที่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีก็คือว่าในเรื่องของแสงไฟนะครับตัวนี้อาจจะไม่ได้มีแสงเอ่อเป็น backlight นะครับอยู่ตรงที่ปุ่มรีโมทกดในตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะคลำนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่มีนะนอกนั้นก็โอเคหมดเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของคู่มือแล้วกันเขาก็ให้มาทีนี้เขาให้มาเป็นคู่มือแบบใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยครับใหญ่มากจริงๆมันรวมภาษามากกว่าครับเขาจะเป็นแบบบอกว่ามีอะไรบ้างสเปคอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่นี้เราต้องแจ้งนิดนึงนะครับว่าจริงๆตัวเครื่องอ่ะเขาก็จะมีอะแดปเตอร์ของเดิมเขามาให้ แต่ตอนนี้อะแดปเตอร์ในไทยอ่ะมันต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมแจ้งกับหลายๆท่านเลยนะครับกล่องสตรีมมิ่งทั้งหลายกล่อง เอช ดี Player ทั้งหลายนะครับจะต้องใช้นะครับตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นจากมอกฉะนั้นอะแดปเตอร์เดิมนะครับดั้งเดิมบางท่านอาจจะงงนะครับไปเปิดกล่องแล้วแบบเอ้ยดูเราไปดูรีวิวต่างประเทศทำไมอะแดปเตอร์มันให้เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมีเปลี่ยนหัวด้วยแต่ในไทยเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ เพราะว่ากฎหมายนะครับในไทยนะครับประกาศใช้แล้วนะครับว่าอะแดปเตอร์ต้องใช้ที่เป็นแบบมอกในไทยเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้จากผู้ผลิตในไทย หรือได้รับรองจากมอกจริงๆนะครับแล้วก็หัวก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับแต่หลักการก็คือเป็นอะแดปเตอร์ที่แปลงไฟนะครับต่อเข้ากับ Dune ได้เหมือนกัน ซึ่งเราก็จะมีตัว insert ของตัวอะแดปเตอร์นะครับให้นะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่รับไปนะครับก็จะมีกล่องอะแดปเตอร์อาจจะวางแยกนะครับอยู่นอกกล่องของตัว Dune เอช ดี นะครับเพื่อใช้งานนั่นเองนะครับส่วนอะแดปเตอร์เดิมนะครับไม่สามารถนำมาใช้ได้นะครับและไม่สามารถนำเข้ามาในราชอาณาจักรไทยได้ด้วยนะครับฉะนั้นก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจแล้วก็เคารพกฎของตัวกฎหมายนี้ด้วยนะครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไป test ในเรื่องของการใช้งานกันนะครับว่าเป็นไงบ้างต่อเลยดีกว่า
และนี่ก็จะเป็น Dune แปด เค Plus ในหน้าต่างของเมนูเริ่มต้นนะครับแน่นอนแล้วครับว่า Dune HD เนี่ยส่วนใหญ่หน้าต่าง ยู ไอ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในหัวข้อ Movie นะครับ ที วี Series ที วี Application Source ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกหน้าต่างแบบ Recent หรือสิ่งที่เราเคยดูก่อนมาหน้านี้นะครับ Favorite ที่เราชอบแล้วก็ Search มี Setup Setting ทั่วไปนะครับ General Video Network หน้าต่างเดิมๆครับเหมือนจากรุ่นพี่ที่มันเปิดมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ตัวเนี้ยก็จะเน้นสเปคที่เล็กกว่า และสามารถดูไฟล์ แปด เค ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ แต่สิ่งที่เพิ่มมาใน Dune HD ก็คือเรื่องของการใช้รีโมทหรือเล่นผ่านมือถือของเราเนี่ย อารมณ์เหมือนเป็นแอปสั่งการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายกว่ารีโมทนะครับรีโมทตัวนี้ก็อาจจะน่าเสียดายตรงที่ว่ามันไม่มีbacklight มาให้นะครับ แต่ก็เราแทนที่ด้วยกับการที่ว่าเป็นรีโมทอย่างที่เห็นใน insert ตามนั้นเลยนะครับ และต่อมานะครับก็เราก็จะไปดูเรื่องของการดูหนังไฟล์หนังนะครับ ทุกๆอย่างนะส่วน หน้าต่างแอปพลิเคชันเดี๋ยวผมเป็น insert ว่า หน้าตาเป็นยังไง
I'm so sorry. Are you okay?
No, not really.
Uh...
โอเคชุดใหม่ของผมคือการเพิ่มแถบสัมผัสที่ข้างลำตัวซุปเปอร์แมนย้ายมาฟลอริดาเรียบร้อย โย what's up again? เออฉันเขียนเรียงความอยู่อะหนึ่งคนร้ายบนดาดฟ้าตึก
แลงลีเวอร์จิเนีย เอาละทุกคนฟังทางนี้ ได้เวลาแล้ว เริ่มต้น
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย กูไม่เคยเห็นมึงประจันหน้ากับปัญหาอะไรสักเรื่อง
สู้ไม่ไหวเป็นพิสัจจาเป็นผู้ชนะ
อูแวะอูแวะ
กลับไม่เคยโลภในอำนาจยุทธภพของฝ่ายหญิง สำหรับตระกูลกงแล้ว
วันนี้เราจะยึดเอาโอเวอร์เวิลด์มาเป็นของเรา จู่โจมหมู่บ้านของพวก
ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Dune HD นะตัวรุ่นนี้ Pro แปด เค Plus นะครับ Dune HD Pro แปด เค Plus นะอย่าอย่าสลับกับ Pro วัน แปด เค Plus นะครับ Pro แปด เค Plus จะตัดนะครับฟังก์ชันในเรื่องของ Hard Disk ออกนะครับให้ตัวเครื่องเล็กลงนะครับราคาย่อมเยาลงนั่นเองนะครับซึ่งก็จะตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการเครื่องเล่น Media Player นะครับเล็กๆนะครับรองรับ แปด เค แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับการเล่นไฟล์โดยเฉพาะแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับก็ถือว่าตามรุ่นพี่มาเลยนะครับมีแอป Media Center ของ Dune มามีอะไรที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับเหมือนเหมือนกันกับรุ่นพี่เลยนะครับแรมกับ Storage ก็ยังให้มาสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้งานลื่นไหลแน่นอนแล้วก็ถ้าในอนาคตนะครับทาง Media Player นะครับหรือว่า Dune HD หรือมียี่ห้ออื่นแล้วกันมาใหม่เราก็จะนำมารีวิวแล้วก็แนะนำให้ทุกท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ปีนี้นะครับมาแล้วนะครับตัวนี้เพิ่มมาหนึ่งตัวนั่นเองนะครับทาง PeakHD ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ